หลังจากที่ Denver Nuggets แพ้เกม สอง ให้กับ Miami Heat ไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยแปด คะแนนเนี่ยนะครับ คำเดียวเลยครับที่นิยามความพ่ายแพ้ของ Nuggets ในวันนี้ได้ นั่นก็คือการขาดหายไปของความมีวินัยในการเล่นนั่นเองครับ Denver ยอมให้ Heat ยิง field goal ลงไปถึง สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่มันหนักมากกว่านั้นก็คือ พวกเขายอมให้ Heat เนี่ยนะครับยิง สาม แต้มลงไปถึง สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ และทุกคนไม่ได้ฟังผิดครับ สาม แต้มของ Miami Heat สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือเหตุผลชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่ส่งผลให้พวกเขาแพ้คาบ้านเป็นเกมแรกนับตั้งแต่มี เพลย์ออฟ สองพันยี่สิบสาม มา หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วอยากติดตาม The Sporting News เนี่ยเกี่ยวกับ NBA นะครับ ฟุตบอล ฟุตบอล พรีเมียร์ลีก หรือว่ากีฬาในประเทศเนี่ยครับ ทุกท่านสามารถติดตามได้เลยครับ หลากหลายช่องทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram หรือว่า YouTube รวมถึงหน้าเว็บเองก็ด้วย ใครที่ชอบอ่านเนี่ย แล้วก็เสพคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บได้เลยนะฮะแน่นอนครับว่าทางด้านของไมค์มาโลนนะครับเฮดโค้ชของทางด้าน Denver Nuggets เนี่ยก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เกมอุ่นเครื่อง นี่มันไม่ใช่ฤดูกาลปกติ แต่มันคือรอบชิงชนะเลิศ NBA ครับ แล้วมาโลนก็ยังกล่าวต่อไว้ครับว่า และนั่นสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆ และผมก็ได้ถามกับทีม ถามผู้เล่นในทีมผมเหมือนกันว่า คุณบอกผมหน่อยว่าทำไมเราถึงแพ้ และแน่นอนครับว่าพวกเขาก็รู้คำตอบกันอยู่แล้ว นี่คือคำพูดของไมค์มาโลน นอกจากไมค์มาโลนแล้วนะครับทางด้านของจามาเมอรี่การ์ดตัวเก่งของ Denver Nuggets ก็ยังได้ออกมาเสริมอีกครับว่าเขาเล่นหนัก และอย่างที่ผมบอกเขามีระเบียบวินัยมากกว่าเรา นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำไปเรื่อยนะครับว่าระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับของเดนเวอร์เนี่ยมันหลวมกว่าเกมแรกอย่างเห็นได้ชัดครับ โดยเฉพาะในควอเตอร์ที่ สี่ นะครับที่ Miami Heat สามารถทำแต้มเหนือ Nuggets ไปได้ สามสิบหก ต่อ ยี่สิบห้า คะแนน โดยการยิงลงไปทั้งหมด สิบเอ็ด จาก สิบหก ลูกนะครับ นับเป็นทั้งหมด หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แค่ในควอเตอร์เดียวนะครับ และถ้าหากถามว่า หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ Nuggets เสียให้กับ Heat ไปนั้นเนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับ มันก็มากขนาดที่ว่านี่เป็นเปอร์เซ็นต์ field goal ในควอเตอร์สี่ที่มากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของเกมรอบชิงชนะเลิศในรอบ ยี่สิบห้า ปีหลังสุดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากเราอ้างอิงสถิติจาก อี เอส พี เอ็น Stat and Info คำถามถัดไปก็คือหลังจากที่ซีรีส์เสมอแล้ว หนึ่งต่อหนึ่ง เกมนะครับ และ Denver Nuggets ต้องไปเยือนทางด้านของ Miami Heat อีก สอง เกมข้างหน้า พวกเขาจะสามารถขโมยเกมในบ้านของ Heat มาได้สักหนึ่งเกมหรือเปล่า แต่ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ รับรองครับว่าเสียหายมากๆอย่างแน่นอน และถ้าเขายังเล่นเกมรับแบบไม่มีระเบียบวินัยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ Miami Heat ไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดมือแน่นอนครับ